สวัสดีครับผมมาวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูกีตาร์หนึ่งตัวนะครับกีตาร์ตัวนี้เป็นงานได้มาจากญี่ปุ่นนะครับเป็นงานมือสองญี่ปุ่นนะครับก็คือเป็นขายที่ญี่ปุ่นเลย Made in Japan เลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ของ Yamaha นะครับผมรุ่น Session Session ทู ห้าหนึ่งสอง นะครับก็ ขายกันในตลาดตอนนี้ก็เห็นล่าสุดก็คือประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับตัวนี้นะครับเป็น Floyd Rose นะครับรูปทรงคล้ายๆ Music Man เลยนะครับเป็น Modern Strat นะครับ อ่าของดีมากๆเลยนะครับผมตัวนี้ ดูที่เสียบแจ็คเขาก่อนตรงนี้นะเสียบแจ็คข้างหลังตรงนี้ ด้านหลังจะเป็น เป็นสกรีน Yamaha นะครับแล้วก็ลูกบิดเป็นตัว นี้ของ Yamaha นะครับ อ่าแบรนด์ Yamaha เลยของดีมากตัวนี้นะฮะของ rare เลยแหละนะครับหายากเลยนะครับ ซุ้มเสียงตัวนี้ระบบ ระบบวงจรนะครับเป็น sing sing hum sing sing hum นะครับแล้วก็จะมีตัดคอยเป็นกดนะครับไม่ใช่ดึงนะฮะเป็นกด อ่าเป็น push up push down นะครับ selector ห้าทางนะครับ ผสมเสียงแบบ Strat ปกติเลยนะครับ มา Floyd Rose เป็นแบบใส่สายตรงนี้เลยนะร้อยสายเข้าตรงนี้เลยนะ โอเคครับผมตัวนี้เดิมๆแล้วก็มีริ้วรอยตามบ้างตามปกตินะครับตัวนี้ขายอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับเดี๋ยวผมลงขายที่ไม่แพงแล้วกันนะฮะมือมันก็จะมีตำหนิเรื่องริ้วรอยต่างๆแค่นั้นเองนะครับผมที่เหลือก็ใช้งานปกตินะครับมาฟังเสียงกันนะครับตัวหลังนะครับตัวฮัมครับ นิ่งๆแน่นๆว้าวตัดคอยครับกด ก็ไม่ได้บางจนเกินไปนะครับตัดคอยก็ยังเหลือหลงเหลือความเป็น single coil แน่นๆอยู่นะ อ่านี้เปิดเป็น hum นะครับ โอเคสุดยอดผสมครับ hum แล้วก็ single coil นะครับ ตัดคอยนะครับเป็นซิงสองตัวนะครับ อ่า ตัวกลางนะครับ ความรู้สึกคือ dynamic มันมาเต็มๆเลยนะครับ เป็น feel ของแพงเลยนะฮะ เด้งๆนะฮะ คือแบบ strum ลงแรงๆก็ แต่จ๋าเลยนะผม ผสมนะฮะ ตัวนี้ครับ ว้าว ประมาณนี้นะครับสำหรับเสียง clean นะฮะก็ รู้สึกดีเลยนะครับผมเสียงดีมากด้วยตัวนี้นะงานดีมากเลยนะตัวนี้ เท่าที่ดูนะครับผมโอเคมาฟังเสียงแตกกันนะครับเปิดเกณฑ์ที่เที่ยงเหมือนเดิมนะครับ ตัวหลังครับเป็นฮัมนะฮะ ตัวกลาง ตัวนี้ครับ เล่นมันมากบอกเลยตัวนี้นะครับผมสัมผัสดีนะฮะแล้วก็คอดี คอแบบพอดีมือนะครับผมเล่นมันมากนะครับตัวนี้มาใครชอบก็จัดไปนะครับสวยๆเลยนะจ๊ะขอบคุณครับ